อุ้ยเด็กมากเรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่จริงลดไปเยอะมากเลย
<laughs> เออยังไงปีนี้มีอะไรแบบพิเศษให้ตัวเองไหม
ปีนี้มีอะไรพิเศษให้ตัวเองก็ ตอนแรกคิดว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่แต่ว่าจองไม่ทัน
เออ อุ้ยเหมือนกันเล
อ่า
ย
ก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะให้อะไรตัวเองเป็นพิเศษ
เออเออเออปีนี้เห็นว่า
อืม ไปทำอะไรมาบ้างครับปีนี้
ปีนี้ไปทำบุญที่ลาวมาค่ะ
ค่ะ
ก็คือไปข้ามวันเกิดที่ลาวแล้วกลับมาก็ มาจัดวันเกิดที่กรุงเทพแล้วเมื่อวานก็บินไปทำบุญที่เชียงใหม่แล้วก็วันนี้ก็กลับมาแถลงข่าว
อืม อืม
เออ
เป็นสายแบบมูเตมูเตไปเลย
มูเตมูเต
เอออันนี้มูเตขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษในวันเกิดปีนี้
เป็นไงบ้าง
วันเกิดปีนี้ขอเรื่องเงิน
เออ
เออทำไมครับทำไมต้องการเงินขนาดนั้นครับปีนี้
ใช่ ถ้าเรามีเงินเราจะมีความสุขค่ะ เราจะเอาเงินไปซื้อความสุขได้
มันตอบโจทย์ทุกอย่าง
เอ้ย
ใช่ เพราะว่าเราก็ใช้เงินเยอะอยู่กิจกรรมที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไปขอว่าอะไรคะ
อุ๊ยพูดได้เหรอ
พูดได้เลยเพราะเทพเจ้าฟังอยู่
เรา book จำนวนเงินไว้ไหมเรามี bookmark ไว้ไหมว่าต้องเท่าไหร่
มีสองหลัก
สองหลักสิบหรอ
สองหลัก
10 บาท
<laughs> 10 บาท
สองหลักหลักล้าน
โอ้
สองหลักล้าน
อ๋อ
ย
แปดหลัก
แปดหลักเขาเรียกว่าแปดหลัก
แปดหลัก อ๋อ
เออ
เออ
เมื่อกี้ตัดออกได้ไหม
สอง <laughs> สอง
จ้า
แปดหลักแปดหลัก
เออ ซึ่งถ้าได้นี่ต้องเดินสายตะเวนแบบไปเอาแก้บนคืนหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
โอเค ไม่ได้บนไว้ขอมากกว่าถ้าได้ก็คิดว่าจะกลับไปทำอะไรให้ท่านแหละ
อืมอืมอืม
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรให้ดี
แปดหลักที่ต้องการจะเอาไปทำอะไรไปต่อยอดอะไรอ่ะ
เออ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
แค่อยากจะมีเงินเข้าบัญชีแปดหลักแค่นี้เลย
ขอมีไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
บอกไหมครับว่ามีแบบระยะเวลาไหมปีนี้ไหมหรือว่ายังไง
ภายในปีหน้า
เอ
อ่า
ก็ให้เวลาอยู่ถ้าภายในปีนี้ก็รู้สึกว่า
อ
กดดันไปนิดนึง
กดดันท่าน
จะเร่งรัดท่านไปหน่อย
อ่า
เหลืออีกแค่3 เดือนก็จะแบบท่านต้องแปดหลักภายในสิ้นปีนี้มันก็เร่งรัดไปหน่อยภายในปีหน้าค่ะ
เออ เออ
อ่า
เออ เออ
ตอนนี้ได้สักครึ่งหรือยังคะ
ยังเลยค่ะเพิ่งขอโอ๊ยเพิ่งขอเมื่อวาน
<laughs> มาเร็วไง
ว่า เพิ่งขอเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆ
ขอเมื่อคืนขอเมื่อคืนเลยแบบเมื่อคืนเป๊ะ
เออ หรือเราอาจจะได้เป็นแบบว่านี่ไง
เออ
ๆนี่หรอ
จากภาพยนตร์เรื่องนี้
ไม่นับค่าตัวนะต้องไม่ลงค่าตัวต้อง
อ๋ออ๋อ
ใช่ แยกก้อนกันงานที่ทำไปแล้วไม่รวมนะท่านโอนทำไปก่อน
อ๋อพ่อแม่เยอะเหมือนกันเนาะ
แต่เธอได้ไปแจงท่านตอนขอหรือเปล่า
ว่า
ท่านอาจจะรวมให้แล้ว
ก็ไม่ค่อยละเอียดขนาดนั้น
วิธี
หรือต้องรวม
เทคนิค
ได้ขอความรักบ้างไหมอ่ะ
เทคนิคการ
ไม่เลยไม่ขอแล้ว
เออ อืมเพราะว่า
เทคนิคการขอพรของแพรวาคืออะไรบางคนบอกว่าต้องพูดชื่อนามสกุลบัตรประชาชนของเราคืออะไรคะ
พูดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
อ่า
อืม
ต้องบอกให้หมดเลยไหม
ใช่เพราะว่าถ้าพูดชื่อนามสกุลเฉยๆเผื่อมีคนชื่อเหมือนเรา
อ่า
แต่เลขบัตรประชาชนอาจจะยาวไปหน่อยท่านอาจจะงง
อ่าอันนี้เป็นที่แสดงว่าเคยได้ผลมาแล้ว
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เขาบอกให้พูดเราก็พูดตาม
เออ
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 อ่ะตะกี้บอกว่าไม่ขอเรื่องความรักทำไมไม่ขอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่รีบแล้ว
เออ
ตอนนี้อยากทำงานอยากได้เงินมาปฏิบัติตัวเอง
เออ
ยังไงแปล
อืม
แซมอืม
ว่ามันพักใจหรือยังไง
มันก็พักใจละ
เออ
เออ
แต่ที่ผ่านมามันก็
ใช่
หนักอยู่
ก็หนักอยู่
เออเออ
แสดงว่า
ที่ผ่านมานี่ได้เพราะเทพหรือว่าได้เพราะตัวเอง
ได้พอเทพแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากลำบากเทพแล้วอยากได้เพราะตัวเองบ้าง
อ่า
เออ อ่ะตั้งแต่แบบพอโสดไปเนอะออกมาแบบให้สัมภาษณ์มีแบบใครแวะเวียน DM มาบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะบ้าง
อุ้ย เนี่ยเห็นไหมเราเนื้อหอมแล้วเราทำไงดีเราตอบไหม
เราก็ตอบเราก็สวยอยู่ ก็ตอบบ้างเราก็ตอบบ้าง
<laughs> เราก็ตอบ
อ่า
มันก็อ่ะมีให้แบบก็ลองคุยดูลองคุยดูว่าแบบใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เป็นหนุ่มข้างในหรือหนุ่มข้างนอก
เออ
ข้างนอกค่ะ
อ่าแล้วมีบ้างไหมคะใคร
ข้างในเขาคงกล้ามั้ง
เออ
สามทีนี่เขาขนลุกกันหมดแล้วอ่ะ
เออเออแล้วมีใครแบบเข้าแก็บโดนใจบ้างไหมคะ
ยังไม่ขนาดนั้นคือด้วยตัวเราไม่ได้รีบด้วยเราแบบ
อ่า อืมอืม
เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่เราเคยบอกไปว่าถ้าเกิดเราจะมีแฟนใหม่สักคนหนึ่งก็อยากได้คนที่เขาดูแลเราให้ดีเท่าที่เพื่อนเราดูแลเรา
อ่า อืม
โปรไฟล์ไหมคะต้องแบบไหน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เออ
ใช่
ได้หมด
เออ
มันก็ไม่เชิงได้หมด ก็เลือกอยู่แต่ว่าก็แบบแค่รู้สึกว่าต้องก็แบบไม่ได้รีบก็ไปเรื่อยๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออ
การเข้ามาต้องแบบว่าแบบมาส่งมาจีบเลยไหมคะหรือว่าแบบต้องแบบตะล่อมตะล่อมมาก่อนหรือว่ายังไง
รอบนี้ต้อง
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ไปแบบไหนดี
นั่นน่ะสิ
ยังไงอ่ะ
เออไม่รู้ก็คือถ้าสมมติแบบเหมือนอ่านแล้วรู้สึกว่าเอออยากตอบคนนี้ก็ตอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมอืม
กดดูโปรไฟล์ก่อนไหม
ก็ดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาตั้งรูปกันไกลเหลือเกินอะ
เออ
โปรไฟล์กลมๆอย่างนี้นี่ไกลมากไกลแบบไกลสุด
อ่า อยากให้เห็นเต็มตัวไง
ๆอยากมันแบบไม่เห็นเลยว่าหน้าคือใคร
เออ
เอาเหรอ
อะไรเงี้ยแบบใครอะ
เออแต่ไม่มีแบบมิจฉาชีพมาหลอกเราใช่ไหม
ก็มีบ้างแบบขอเงินหน่อย3,000
หรอ
อะไรอย่างงี้เออ
เออ
DM มาขอเงินไม่มาจีบ
ใช่ก็นึกในใจว่าโอ๊ย
แรงเกิน
ฉันก็ลำบากเหมือนกัน
ไม่มาจีบ
ใช่ก็นึกในใจว่าโอ๊ย ฉันก็ลำบากเหมือนกัน ทุกวันนี้ฉันรอสิ้นเดือนไม่ไหวฉันอยากได้เงินเดือนจากแม่ฉันแล้ว
เออ เออเอออะอย่างเรื่องความรักเองถ้ารอบนี้จะมีจะต้องพาเพื่อนไปช่วยกันสกรีนไหมคะพัตเตอร์ต้องไปไหม
ใช่ก็คงอยากให้เจอเพื่อนก่อน
เออที่ผ่านมามันไม่ได้เจอเนาะก็เลยแบบอยู่ด้วยกันไม่
ที่ผ่านมาเรา choose ก่อนไง
เออ
choose ก่อนเราให้เพื่อนเลือก
ใช่ไหม
เออเพราะเพื่อนแบบเรา choose มาแล้วนี่คือเพื่อนเราได้ดูแต่ว่าอันนี้ก็คงจะแบบ
เออ
พอเราไม่ได้รีบแล้วมันก็เลยเหมือนว่าอ๋อก็
เออ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนแบบให้เขาชวนไปกินข้าวมีโอกาสได้เจอเพื่อนเราก็เจอเราไม่ได้แบบ
อืม
คนนี้เลยแล้วพาไปเจอเพื่อนเลยไม่ขนาด
เออสายเพื่อนเองมีบ้างไหมคะแบบแนะนำมา
ก็มีแต่ว่าเราก็แบบ พอมันเป็นเพื่อนของเพื่อนมันก็จะมีความแบบ
เออ
ยังไงดี
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอความเป็นเพื่อนแนะนำมาค่ะเราทำให้เรามั่นใจกับคนนั้นได้ยังไงขนาดไหนอะแพรวา
ถ้าเป็นเพื่อนแนะนำเราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะคะเพราะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคือเพื่อนเราแนะนำคนที่สนิทกับเพื่อนเราอย่างเงี้ยโอเคเขาอาจจะดีใน part เพื่อนแต่เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะ match กับเรามากแค่ไหนใน part แฟน
อื
ก็เลยก็ต้องแบบคุยกันอยู่ดี
อืม
ซึ่งที่เพื่อนแนะนำเข้ามามันมีคลิกกับเราแบบรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แบบเกือบ100%เลยว่ะอย่างนี้บ้างไหมอ่ะ
อืมยังค่ะ
ไม่มีเลย
อืม
เออสุดท้ายแล้วมันก็คือที่เราไหมอะว่าเราต้องเลือกด้วยตัวของเราเอง
ใช่
เออ
ใช่อยู่ที่ตัวของเราเอง
เออ
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชูสใครเลยตอนนี้ก็มีความสุขไปวัน
เออสวยแซ่บกันไป
ถึงแม้จะพักใจแต่ก็ไม่ปิดใจ
ๆอ๋อใช่โอ้ยต้องพูดไปอย่างนี้ไม่พักใจแต่ไม่ปิดอะไรนะคะ
ใช่ ไม่ผิด
พักใจแต่ไม่ปิดใจ
อ๋อพักใจแต่ไม่ปิดใจ
เฮ้
เออ
อ๋อไม่น่าก่อนหน้านี้มันไม่มีคนมาเลย
ย
เออเธอต้องพูดใช่
อ๋อโอเคโอเค
เอออยู่ยังมันพลาดหัวไม่ได้ไงโอเค
โอเ
โอเค
<laughs> ค่ะ
คขอบคุณค่ะ
มาค่ะแล้วนี่แหละค่ะ
จบแล้วเหรอ
น้องแพรจ๋าถอยหลังให้พี่ก้าว
ได้ค่ะ